สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้ว สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ นี่คือความจริงที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสแล้วผิดไม่ได้ เมื่อคำนี้ออกจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค พระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่เราควรจะตระหนักว่า หลังการตายของพวกเรามีความเสี่ยงสูงมาก ในการที่จะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย โยมคิดว่าโยมมีคุณงามความดีที่พอจะเป็นเศษดินปลายเล็บบ้างหรือไม่ ถ้าคิดไม่ออกโยมต้องอ่านคุณธรรมความเป็นโสดาบัน โยมต้องกลับมารู้พระสูตรเหล่านี้ เพื่อประกันตนเองว่าเรามีความดีในระดับที่เป็นผู้พ้นแล้วจากนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัย อบายทุคติวินิบาต เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เกิดอีกอย่างมากไม่เกิน7คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบัน